รีวิว Thunderbolts หรือ The New Avengers ย้อนรอยกันก่อนว่าหน้าที่ช่วงที่ Marvel แม่งเฟื่องฟูและฟีกถุยและพีคมากๆในงาน Comic Con เขาก็ได้เปิด line up หนังหนึ่งในนั้นก็มีเรื่อง Thunderbolts เนี่ยแหละ ซึ่งกูไม่รู้จักมันคือเหมือนหนังแบบ Suicide Squad อะไรแบบนั้น ห่างหายกันไปนานเพราะโควิดจักรวาลมาเวลแม่งหยุดชะงัก แล้วพอเปิดมาก็ตีเลตุนังเชี่ยอะไรทั้งหนาไม่รู้ ใครเห็นแล้วคงต้องตกใจว่าทำไม MCU แม่งถึงกลายเป็นแบบนั้นได้ แม่งส้นตีนจนถึงจุดต่ำตมที่สุดครับ อาจจะมีบางเรื่องครับที่กูโอเคบ้างแต่หลายคนแม่งก็ด่าอยู่ดี แต่ถึงยังไงครับ มันก็ยังมีเอาแค่ภาพยนตร์ก็มี Shang-Chi Deadpool Guardians 3 Brave New World ผมก็ชอบ แค่นั้นเลยที่เหลือมันก็เป็นเศษสนิงสนังที่อะไรทุกอย่างหนึ่งโปรเจกต์มันก็หายไปนานครับ เพราะว่า Marvel แม่งไขว้เขวกูก็รู้สึกว่าไอ้โปรเจกต์นี้ต้องไม่มีแน่นอนแล้ววันหนึ่งก็เขาก็เปิดไอ้ชุดนี้ขึ้นมาครับ เหมือนสมาชิกในทีม เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักไล่เรียงกันไปเลยครับ ซ้ายมือครับผมคือ Ghost ครับ Ghost คือตัวละครที่กูก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับมันเท่าไหร่ มาจาก Ant-Man and the Wasp Quantumania ใช่ป่าวะ Ant-Man and the Wasp ไปแหละ ตัวที่ 2 ครับ คือเอาเป็นว่ามันคือกัปตันอเมริกาเก๊นะครับ กูจำชื่อมันไม่ได้ ในภาพยนตร์เรื่อง Black Widow นะครับ กูไม่ชอบหนังเรื่องนั้น แต่กูชอบตัวละครตัวนี้ค่อนข้างมาก แล้วก็มีเยเลน่า เยเลน่านี่กูเฉยๆ ไม่กูชอบนักแสดงคนนี้แม่งน่ารักที่ไหนต่อมาครับบักกี้มึงไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ตัวนี้กูโคตรชอบโคตรรักโคตรโคตร MVP เลย คือบักกี้มันคืออยู่คู่ MCU มานานมากๆอะครับ เออแล้วเป็นตัวเดียวที่แบบ แค่ดูก็รู้แล้วอะไอ้นี่ต้องเป็นพระเอกแล้วเป็นตัวหลักอะเออแน่ๆ ไม่มีทางที่จะไปเบาบทเขาได้ ก็จะเป็นUS Agent ตัวนี้กูก็ชอบนะครับผม มึงลองจินตนาการดิ มี Super Soldier 3คนในทีมเนี้ย แล้วมี 2 คนที่แม่งเป็นกัปตัน กูจำไม่ได้รัสเซียปะกูจำไม่ได้เหมือนกันกับกัปตันอเมริกาที่เป็นได้ไม่กี่สัปดาห์ <laughs> ไอ้สองคนนี้แม่งคือกัปตันอเมริกาที่ล้มเหลวอะต่อมาครับคือ Taskmaster ซึ่งกูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะโดดเด่นอะไรขนาดนั้น แต่ก็คิดว่าตัวหนังน่าจะให้พื้นที่เขามา เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่า ต้องบอกก่อนว่ามี spoil นะ มี spoil ใครปิดก็ปิดเลยนะครับ แค่พูดขนาดนี้มึงก็น่าจะรู้แล้วกูตั้งหน้าตั้งตารอขนาดไหน เพราะนั้นกูจะใส่ยับนะครับ พร้อมแล้ว 1 2 3 ไอ้เหี้ยกูโคตรรักเรื่องนี้เลยไอ้ศาสตร์กูอะคิดถึง MCU ใน way นี้มานานแล้วนะ คือแบบว่าหลังจาก Endgame มาเนี่ยแม่งเหี้ยสัตว์เลยไม่รู้เป็น MCU แม่งไปทำอะไรมาเหมือนกัน คือแบบ ไอ้เหี้ยเรื่องนี้เหมือนมาทัดโจทย์ทัดใจ เดี๋ยวนะ IG แม่งลงได้ 3 นาทีนี่หว่า เดี๋ยวกูแบ่งลง ผมก็ได้ไปดูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่า
คลิปที่คุณชมไปก่อนหน้านี้นะครับผมฉบับยาวสามารถชมได้ทาง IG เท่านั้นนะครับเป็น
ว่า เออ ชอบ ชอบมาก ชอบที่หนึ่งครับ ชอบในเคมีของไอ้พวกนี้ครับ ชอบที่สองครับ คือมันตลก แต่ว่ามันดราม่า มันไม่ได้เปิดดาดไอ้ประเด็นที่มีตัวละครการฆ่าตัวตายในกลุ่มอะไรแบบนี้ ซึ่ง Suicide Squad เขาใส่เหตุและผลในแต่ละตัวที่มันจะตายลงไปนะครับ แต่ไอ้เชี่ยเนี่ย เนี่ย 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 ไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งตายได้เชี่ยมากๆ แล้วกูก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลเชี่ยอะไรในเรื่องแม่งอยู่ดีๆก็ตายดีๆแม่งก็โดนยิงตาย แต่ ช่างมันเถอะครับ กู ก็ช่างมันเถอะในเมื่อหนังมันก็โอเคซะขนาดนี้นักแสดงคงไม่ได้อยากเล่นมั้งกูไม่ได้สนใจ แต่จนถึงตอนเนี้ย กูยังรู้สึกว่า เออ มันต้องแบบนี้สิวะ MCU ให้ฝากผีฝากไข้ได้ คือกูแบบกูรู้สึกฝากผีฝากไข้ได้ตั้งแต่Deadpool Brave New World แล้วก็อันนี้แล้วนะ แล้วใน Daredevil ครับ กูประทับใจมากๆที่แบบ เออ มันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ติดดินต่อยกันแอคชั่นแอคชั่นและเรื่องนี้ก็พากูกลับไปอยู่จุดนั้นอีกครั้งหนึ่งกูโคตรคิดถึงเลย MCU ช่วงก่อน Endgame เนี่ยไอ้เหี้ย แล้วดีกว่าช่วงก่อน Endgame บางเรื่องอีก ช่างมันกูจะไม่พูดถึงตรงนั้นแม่งเดี๋ยวมีดราม่าแต่ว่า กูชอบเรื่องนี้มากมากนะครับผม ก็จะมีช่วงเอื่อยบ้างสำหรับกูนะบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยไม่เอื่อยมึงสนุกเล่าจ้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 าสำหรับกูแม่งมีเอื่อยบ้างนะครับผมแต่ว่า มันมีช่วงมันแล้วก็แทกมึงตลอดเวลาเหมือนกันสำหรับกูแฟนๆ FC MCU อย่างกูครับแบบ ไอ้เฮียแล้วนี่คือกูบอกเลยนะว่าแม่งคือการรวมทีมของไอ้กลุ่มอัปยศของแท้เลยอะคือแบบ ไอ้ที่มึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมดอะเออ แล้วผมรู้สึกว่าไอ้ที่กูไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดครับ กูประทับใจมากๆนะครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้นะขนาด Brave New World กูประทับใจ แต่กูยังไม่ได้ติดอวยขนาดนี้มาก่อน <laughs> คลิปนี้มาอวยครับไม่ได้มาด่านะครับผมก็คือแม่งชอบดีเฮียแม่งเลิศเลอไม่รู้ครับ แต่ว่าบักกี้แม่งโดนเขาเรียกว่าอะไรอะลดทอนความเด่นลง ตอนแรกผมคิดว่าเออเขาจะเป็นตัวนำด้วยซ้ำแต่ว่าเออเขามาในรูปแบบของหัวหน้าทีมมากกว่า นะครับ แล้วก็คือเขาดูเป็นผู้เป็นคนสุดในเนี้ยอะ <laughs> แต่ละคนไม่มีดูเป็นผู้เป็นคนเลยอะไอ้เชี่ยนี่ก็พูดเชี่ยอะไรทั้งหนาไม่รู้ไอ้นี่ก็ เดี๋ยวก็ เยเลน่ามึง เออ ไอ้เชี่ยนี่ก็ เพอร์เจอร์ไอ้เหี้ยไอ้นี่ก็ไปละไอ้นี่ก็ เดอะวับไอ้นี่บทน้อยไง <laughs> แต่ว่าสุดท้ายแบบ เออ เคมีพวกมันเข้ากันได้แล้วอยากให้มีตอนแรกพอดูไปเชี่ย Thunderbolts 2แต่ติดนิดเดียวครับ ผมโดน spoil ไอ้ตัวนี้มา ไอ้ชื่อใหม่อ่ะ ไอ้ The New Avenger อ่ะ เออ ผมเลยแบบ เออ ถ้าพวกเขากลายเป็น The New Avenger ไปเลยอ่ะ มันน่าจะดีมากนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมรู้สึกว่าโอเคแล้วนะครับ ที่พวกเขาเนี่ย ได้เป็นอย่างที่พวกเขาหวังไว้แล้วก็ตัวละครพวกเนี้ยมันเอางี้ ถ้าคุณถามว่าควรจะไปดูไหมเหี้ยแบบ คือเอางี้ครับ ไปดูเถอะครับ คือพวกเขาถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ตัวเด่น ไม่ใช่ตัวหลักครับ แต่อย่างน้อยครับ พวกนี้คือพวกล้มเหลว คือพวกที่มีสิ่งผิดพลาดในชีวิต แต่ก็ เราลองไหมลองปรับจูนและให้โอกาสพวกมันดูสักครั้งหนึ่งเผื่อมันจะดีขึ้น มาสู่ best scene นะครับผมคือฉากที่เหล่า Thunderbolt นะครับผมได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับผมเหมือนทางค่ายเนี่ยจะกลับไปสู่หัวใจของหนังซูเปอร์ฮีโร่นะครับคือต้องช่วยเหลือคน มันอาจจะฟังดูเชยนะครับผมแต่ว่าผมก็ชอบประเด็นนี้นะ คือซูเปอร์ฮีโร่ครับไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษมากมายครับ แค่มึงสามารถที่จะมีหัวจิตหัวใจที่จะช่วยเหลือผู้คน อันนั้นมึงก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้แล้วครับ ซึ่งหลังจาก Endgame มาก็เน้นแต่พลังวิเศษครับ ไม่ได้เห็นฉากแบบนี้ พอได้กลับไปเห็นฉากแบบนี้อีกผมก็ค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆนะครับผม โห ขอบคุณนะเหล่าทีม Thunderbolt ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่จริงใจกับ คนดูอีกครั้งหนึ่ง ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนครับ ให้เยอะให้อวยแล้วกูก็ ให้มากๆด้วย ไม่ต้องสนใจครับ กูให้อวยนะครับ ก็ นั่นแหละ ก็ชมคลิปก่อนใครได้ทาง IG สำหรับคนที่สนับสนุนของแท้ คนที่ สนับสนุนภาพยนตร์ถูกลิขสิทธิ์ก็อย่าลืมสนับสนุนผมด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะไหว้เลยจ้ะทุกคน ผมไม่มีตังค์เหลือเลยอะ